สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวทุนนะครับ อยู่กับช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ วันนี้ เสี่ยเอ็มพามาขน ขี้เลื่อยครับ นี่ครับรถผม เสี่ยเอ็มจะใส่เกียร์สองมาให้ดูนะครับเนี่ย เอาไปได้ไหม ก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับดูผมสตาร์ทไว้ นี่งานหมอนะครับหมอมา800นะครับ นี่371แล้วครับ ไปแล้วครับ ลั่นๆครับ โอ้ยหัวตีนเลยวะ ดูครับเสี่ยเอ็มทำอะไรครับ ทำโอนะครับ โอ้ยขึ้นข้างหน้าซะหน่อย เกือบใส่เนี่ย โอ้ยหอนตี เดี๋ยวเกือบมา แล้ว ก็ใส่อ่อน ครับ อันนี้แรงครับอันนี้แรง ต่อไปรถผมนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้ามานะครับ ร้อนมากครับ เอาตีนะครับมันเป็นดีไซน์นะครับ หัวหน้าเอ้ย อย่ามาแรงกันนะ โอ้ยนอบ่เบิ่งยังเลย ไปแล้วครับ ต้องดิฟสักหน่อยครับดิ เสียมสาเสียมขาหัวนะครับเดี๋ยว ทำอะไรลูกผมนะ ใส่แค่สอง <laughs> ไปแล้วครับรถผมเปื้อนหมดแล้วครับ ว้าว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  ไปแล้ว เอา โอ้โหกลิ่นไหม้แล้วครับเนี่ย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับรีบไปเองแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ